สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ้ออแอ่วกินเล่นอ่ะ ขยับไปทางปุ้นหน่อยลูกขยับไปทางปุ้นหน่อยให้น้องๆเข้าใกล้ๆหน่อยลูกขยับไป ขยับไปลูก หลวงตามาแล้วนะคะ อันตอนนี้คือ เด็กศูนย์นะคะ ขยับไปได้แล้วแบบเป็นอย่างไรร้อนหลวงตาเสียงโหทีละคนก็ได้ นี่ค่ะ หลวงตาเข้าสู่บ้านผาหลักเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวอีกสักครู่หลวงตาจะเข้าไปสู่วัดบ้านผาหลักแล้วนะคะ นี่ค่ะ หลวงตาเดินมาแล้วแต่เรา อ่ะ ขยับให้หลวงตาเขกหัวด้วยลูก เอาขยับเข้ามาลูก ขยับเข้ามา เอาละอ่อนเข้ามาใกล้ๆเลยลูก นี่ค่ะ หลวงตาเมตตาทุกคนนะคะ หลวงตาเมตตาทุกคนนะคะ
ไม่ต้องก้มนะครับอาจารย์
ยกมือพนมมือด้วยลูก เอองั้นละ
อาจารย์ไม่ต้องก้ม
หลวงตาเอื้อมไม่ถึงนะคะ ก้มมาลูก ก้มมา
โน้มหัวเข้าไปสิลูก
อุทัยของอุ้มเมืองขุนกันนี่นะ
จับน้ำครับ พี่ ไปนั่น
เดี๋ยวจับมั่งเออเอาละจับละ
ครับสาธุครับสาธุ ครับสาธุสาธุ
อ่ะหลวงตาเขกหัวนะคะ <laughs> ตื่นเต้น
ครับสาธุสาธุจับน้ำให้ถวายหลวงตา
สาธุนะลูก สาธุเอาเนอะ สาธุนะเจ้า
ครับจับน้ำไอ้ไหนจับน้ำนะ
อ๋อเป็นตาลุน
สาธุครับสาธุจับนมขึ้นครับ
กราบเลยเต้ากราบเลยเต้าไผ่ใส่หมวกถอดหมวกได้เนอะเต้าไผ่ใส่หมวกถอดหมวกได้เนอะเต้า นี่ค่ะ ตาตู้เต้า
น้ำไว้ครับจับน้ำจับน้ำ
จับน้ำเลยนะคะ
จับน้ำครับ
ยกน้ำยกขึ้นมา
จับน้ำเลยลูกอย่าก้มค่ะอย่าก้มค่ะอย่าก้มนะคะ อย่าก้มนะคะ เดี๋ยวหลวงตาสะดุดนะคะ ตราที่มันเป็นของโรงเรียนนะคะไม่ใช้นะคะ ที่ของโรงเรียนนะคะ เสื้อที่เป็นของโรงเรียนไม่ใช้นะคะ
ครับยกน้ำขึ้นบริเวณอกนะครับเนอะ บ่ต้องก้มนะครับก้มให้เดียวพอ
ไม่ต้องก้มค่ะ ไม่ต้องก้มยืดอกเลยค่ะ ลูกพนมมือเลยค่ะ พนมมือเลยค่ะ ลูกพนมมือเลย
โอเคครับ ยกน้ำขึ้นบริเวณอกนะครับเนอะ บริเวณอกครับ สวัสดีค่ะ คุณก๊อฟ
สิบนะ เดี๋ยวนะ เข้าใส่
ล็อก ล็อกครับ ล็อก
ตอนนี้เราอยู่บ้านผาหลักนะคะ เชียงคำ
ครับ จับน้ำ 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 โออิชิใคร
<laughs> น้ำเปล่าใส่โออิชิ
บาปนะ เนี่ย ว่าแล้วใครหัวอยู่
นั่งตัวตรงๆ พนมมือนะครับ
มิก ขยับมากะ
นั่นละ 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 ลูก เร็ว หลวงตามาแล้วค่ะ พนมมืออย่างเดียว เตรียมยกน้ำเลยเจ้า ใผยกได้ยกนะเจ้า ถ้าใผยกบ่ได้ก็เอาตี้ ตี้อย่างเดียวนะเจ้า เตรียมยกน้ำเลย ใผยกได้ยกนะเจ้า ใผยกบ่ได้ก็เอามือตี้อย่างเดียวนะเจ้า ฮ่า อีแม่ ถ้ามันหนักแม่ มือตี้อย่างเดียว พนมมือข้างเดียวเจ้า เออ ตี้ก่อน ถ้ามันหนัก บ่ต้องยกเจ้า บ่ต้องยก ถ้ามันหนัก เออ อันน่ะ อย่างอันน่ะ อย่างอีแม่แบบนี้นั่นน่ะ ถ้ามันหนักอะ สองคนนะ เอาตวยกั๋นก็เจ้า เอาใส่เลย เอาวางเลย เอาใก้ๆ ตวยกั๋นเลย เออ เอาใก้ๆ กั๋นเลยเจ้า
อันนี้ก็จับขึ้นด้วย จับขึ้นด้วย
แตะนี่เอามาชน
อันนี้เอาชนกัน เอาชนกัน เอาชนกันแล้วจับไว้ ชนกันแล้วจับไว้
อีแม่ ถ้ามันหนักก็บ่ต้องยกค่ะ วาง วางเลยเจ้า
เสื้อ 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 พ่อเสื้อ
นะคะ ตอนนี้เฮาถึงบ้านผาหลักเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เป๋นตี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักหลวงตาจะเข้าไปที่วัดผาหลักนะเจ้า วัดถ้ำผาหลักนะเจ้า เพื่อจะเข้าไปแอ่วผ่อในถ้ำผาหลัก
ครับ ยกขึ้นครับ ยกขึ้น ยกขึ้นได้ก็ยก โอ้ย ล่าไม่ต้องยกหรอก วางลง วางลง วางแล้วจับไว้ลูก หนัก หนัก วาง จับไว้ จับไว้ หลวงตา
เอาชิดๆ กั๋นเจ้า เอาชิดๆ กั๋น นมอะ เอาชิดๆ กั๋นเจ้า เอานมชิดๆ กั๋น เอาติดกั๋นนะเจ้า เอาติดกั๋นนะ เออ น่ะ นะคะ บรรยากาศที่ ตามมาแล้วนะคะ ที่แถวนี้มีคนท้องไหมคะ มีใผท้องพ่อง มีใผต๊องพ่อง ผ่อ จ้วยผ่อคนต๊องจริงเจ้า ยกได้ยกนะคะ ยกบ่ได้ก็เอามือตี้นะคะ เอามือตี้ไว้นะคะ ยกได้ยกนะ ป้อเอามือตี้ไว้ พนมมือข้างเดียวเจ้า พนมมือข้างเดียวเจ้า เอามือตี้ไว้เจ้าป้อ ตี้น้ำหื้อข้าง เออ อันน่ะ หลวงตาเอาให้หลวงตาเมตตามากเลยนะคะสำหรับคนท้องกับคนพิการนะคะหลวงตาจะท่านจะเมตตาเป็นพิเศษนะคะ
จับน้ำยกขึ้นครับจับน้ำยกขึ้นครับ สาธุครับสาธุสาธุ จับน้ำยกขึ้นครับสาธุครับสาธุสาธุ สาธุครับสาธุสาธุสาธุ
เอาไปทางหุ่นค่ะแล้ว
นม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 จับ
มีคนต้องบอกหลวงตามีคนต้อง
ไหนครับ
คนท้องคนท้องคนท้องนี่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 
เก็บกระเป๋า
เออนี่มา
กระเป๋าหมวกก็ไว้ข้างหลัง มีคนท้องเลยอ๋อ เออ
ท้องครับ
จับน้ำไว้จับ
นี่ครับครับครับ
บ้าน
ครับครับ
คนท้อง
เอาน้ำให้
นมหนึ่งชุดครับคนท้อง
หลวงตาอนุโมทนาค่ะทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
ทางนี้นะครับ
ทางนี้ค่ะ
อยู่ข้างในครับข้างใน
ตอนนี้หลวงตาเข้าสู่บ้านผาหลักเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก่อนหันไปหวานนี่นิ่มหัน ผาหลักแล้วนะคะ เราจะผ่านวิกฤตไปด้วยกันเชื่อมั่นเศรษฐกิจพอเพียง เส้นทางการเดินทางของหลวงตาท่านจะจำวัดที่
ไม่ได้เล่นเราเล่นกัน ไปทำมาต่อ51
ญาติพี่น้องอยู่บ้านหนองซานน่ะปัจจุบันไร
เดี๋ยวป้าไปแอลตัวหนึ่ง
ไป
เดี๋ยวยืมรถมาซื้อของกันหนึ่ง
เดี๋ยวจะไปนอนพุ่นนะคืนนี้
ยืมกำเดียวได้แล้วอ่ะ
ได้
เก็บโคเลย เก็บเสื้อผ้าเลย
รวบเสื้อผ้าเลยค่ะรวบเสื้อผ้าเลยแม่ เก็บโค
ไม่มีแล้วมีเอาไปเอาไป เอาน้ำให้น้องไป เอาน้ำไปแพ็คนึงนะคะ เอานมไม่มี
นั่งเลยค่ะพี่นั่งเลยค่ะนั่งเลย
ได้มาเป็นน้ำมนต์เด้อ บ้านเด้อ
เอานี่สีน้ำมนต์สักสองคนก็ได้ครับ
หลวงตาท่านเดินสู่วัดถ้ำผาหลักเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เห็นนี้นะคะ คือถ้ำผาหลักที่เห็นเป็นผาตรงนี้นะคะ ที่เห็นเป็นผาตรงนี้นะคะ สาธุ หลบผ้าเลยเต้า เก็บผ้าเลยเต้า เก็บผ้าเลยเต้า เก็บผาแอ เก็บผาเต้า <laughs> เดี๋ยวไปตัวอารมณ์ดูอะ